ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นแลงของวันที่5กรกฎาคม 2566 นะคะ หลายท่านหลายคนก็กำลังลุ้นฮานอยเนาะค่ะเนาะหลายท่านหลายคนก็รอ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของ ปู่578ตอนนี้มาและค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไปเมืองน้ำกันเนาะว่าตัวเลขแนวทางของปู่578สิแม่นตัวใด งวดที่แล้วให้4ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้ว4ปรากฏว่า4ไปออก หก หกตัว42 42 6671บ่ แม่นบ่แอดบ่ถือบ่ จ้ะค่ะประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของ ปู่578นี่ เข้ามาตลอดนะคะแต่ว่าสิเข้า สองตัวของสี่ตัวหรือสองตัวของหกตัวแค่นั้นเอง สำหรับงวดที่แล้วก็เข้า42เข้าสองตัวของ ทางร้อยเอ็ดก็ของทางเมืองอุบลเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมค่ะบ่เป็นหยัง เขาบ่เข้าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแต่ว่างวดนี้มื้อแลงนี้ ปู่578ให้มาแล้ว ปู่578ให้มาแล้ว เดี๋ยวแอดจะ เอาลงให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำ ในขณะเดียวกันคลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาทุกสำนัก ให้ท่านผู้ชมให้รู้จักนำพร้อมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางแต่ละสำนัก แอดก็จะสรุปไปพร้อมๆกันเลยมีสำนักของลุงหมานสำนักของ อาจารย์สมยศสำนักของ FC ขอนแก่น สำนักของเจนาง แล้วก็ของสำนักของ FC สารคามกับ FC คนเมืองเกิน FC สารคาม FC คนเมืองเกินงวดที่แล้วก็เข้านะคะ งวดนี้ก็แอดจะเอาลงนำกันเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปติดตาม รับชมพร้อมกัน ตัวเลขแนวทางของปู่07พร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแอดใจมึงไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะติดตามรับชมเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะมามึงไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางของ ปู่578เป็นสายด่วนของแรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะฝนตกแอดก็เลย จอดรถข้างทางเลยอัด คลิป บรรยายสรุปให้ท่านผู้ชมได้รู้จักตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานำค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้ท่าน ได้ไปคำนวณได้ไปเหตุการณ์บ้านก่อนเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางของปู578ฟัน2นะคะท่านผู้ชมค่ะฟัน2บนล่างเน้นหลัก10บนล่างนะคะ ตัวเลขที่เพิ่นให้มากกับ20ถึง29นะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมเพื่อบ่ประมาทเนาะ2คูณ19ไว้เลยนะคะนี่คือตัวเลขแนวทางของปู578นะคะ ท่านผู้ชมที่ เฝ้าคอยกะนำไปพิจารณาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะในขณะเดียวกันแอนก็จะสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ทุกสำนักให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเนาะ ว่าสำนักใดเนี่ยติด2เนาะค่ะเนาะ สำนักใดที่ท่านผู้ชมมักท่านผู้ชมชอบก็จับไปใส่เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นสำนักของ FC คนเมืองเกินเนาะค่ะเนาะอันนี้ของ FC คนเมืองเกินค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC คนเมืองเกินบอกว่า9กับ0ตัวเลขที่คือกันของปู578ก็คือ92กับ02นะคะ92กับ02นอกนั้นท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ต่อไปของ FC คน FC สารคาม FC สารคามบอกว่าวิ่ง1 2 3ตัวเลขที่คือกันของ หาปู578คือ25 26 27นะคะตัวอื่นท่านผู้ชมก็พิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะ ส่วนของอาจารย์สมยศอาจารย์สมยศ ก็มี2คือกันคือ72แต่ว่าตัวอื่นท่านผู้ชมก็อย่าประมาทเพราะว่า อาจารย์สมยศลอยเข่าอยู่เรื่อยๆนะคะอาจารย์สมยศบอกว่าวิ่ง7กับ8เนาะค่ะเนาะวิ่ง7กับ8ตัวเลขจับคู่ของเพิ่น3ชุด3ตัว887 886ชุด2ตัวมี87 86 85 88 78 79 74 72กันเบิ่นเนเด้อเพิ่นว่า77นะคะท่านผู้ชมค่ะ ไปต่อสำนักต่อไปค่ะ สำนักต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของเจนางเนาะค่ะเนาะ เจนางให้6กับ0 6กับ0สูตรนี้บ่เคยผ่านจักเทื่อเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้วแอดตัด7ออกซื่อๆมี3กับ7แอดตัด7ออกเหลือ3ความที่ เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดสูตรอย่าอิงเจ้าของมัก แอดบอกเจ้าของว่าอย่าอิงเจ้าของมักเพราะฉะนั้นเอาตามสูตรเลย เนาะค่ะเนาะ สูตรงวดนี้ก็คือ6กับ0เด่นหลายๆคือ0ค่ะท่านผู้ชมค่ะเด่นมากๆคือ0เป็นชุดแก้มือพร้อมด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชม0คูณ19 6คูณ19ไว้เลย ตัวเลขที่แอดจอให้มี66เน้น67เบา60เบา80เน้น90เบา70เบา77เบา00เบา20ตรงกับของปู578เน้นไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ50เบา เอาท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้นะคะ พิจารณาตามนี้ค่ะ ต่อไป ตัวเลขแนวทางของลุงหมาน ลุงหมานบอกว่าวิ่ง7กับ8วิ่ง7กับ8ล่างลุงหมานบอกว่า7172กับไปตรงก็ของปู่578คือ272นะคะ8182 7282ตรงกับปู่578ส่วน บน เพิ่นบอกว่าฟัน7ตัวเดียว70 30แล้วก็73นะคะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเอาอีกเทื่อนึง ต่อไปเป็นของอาจารย์วิชัยอาจารย์วิชัยก็ว่าคักคือกัน อาจารย์วิชัยก็ว่าคักคือกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่า เด่น1 1661เน้นมาสั่น ลอง ตัวรองคือหลุด0มี4004 8008ตัวกัน0506อันนี้คือล่างของพ่อพุ่ม พ่อพุ่มบอกว่า27 28 29 74 75 85 39 49 59 38 48 62ตัวตรงกับของปู่578คือ27 28 29เนาะติด2เนาะค่ะเนาะแต่ว่าพ่อพุ่มให้เน้น74 75 85 48นะคะ อันนี้คือตัวที่พ่อพุ่มเน้นนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของ FC ขอนแก่นแอดเขียนผิดเนาะค่ะเนาะขออภัย ขอโทษขออภัยอาจารย์หลายๆ FC ขอนแก่นบอกว่าวิ่งลูดที่บนล่าง0กับ8หลักร้อยมี9มี8มี6หลักหน่วยมี0มี1มี2จับคู่90 91 92ถ้าเลข3ตัวเพิ่นบอกว่า920ถ้า8มามี80 81 82ถ้าจับคู่ชุด3ตัวคือ082 6มา60 61 62ชุด3ตัวคือ260นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะขออนุญาตเพิ่มเติมสำนักของแม่เพชรร้อยล้านนิดนึงเนาะค่ะเนาะ แม่เพชรร้อยล้านงวดนี้เพิ่นให้วิ่งรูดที่2กับ7นะคะ ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้มี1 7 6 2 8 7 7 2 2 7 6 6เนาะค่ะเนาะตัวรูดตัววิ่งท่านผู้ชมว่าอย่าลืมตัวว่าตรงกันกับของปู่578คือ2เอาจัดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางสายด่วนของปู่578กับสรุปตัวเลขแนวทางของสำนักทุกสำนักเนาะค่ะเนาะ ที่เอามาลงในมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย 2 ทุ่มครึ่งเรามีนัดกันเนาะค่ะเนาะ มีนัดนับเงินนับคำมีนัด เฮฮาปาร์ตี้มีนัดแสดงความยินดีนำกันเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชมขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณค่ะ